ตูนพอดีแม่มาพิษณุโลกอยู่หน้าวัดพระพุทธชินราชพอดีเนาะแล้วก็พี่เขาเตรียมเซตใส่บาตรถวายสังฆทานมาเดี๋ยวเราทำบุญพร้อมกันเนาะขอให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวพอถ่ายเสร็จตุเองกดตรงนี้
แต่หยิบตรงนี้ก็ได้ค่ะ
สององค์เลยเดี๋ยวให้เงิน
ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยจ่ายหนู
สาธุ สาธุ ยะถามณิโชติระโสยะถาสุขี